สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ภัสต์ค่ะ Astronumber ที่ปรึกษาในวิชาเลขศาสตร์และโหราศาสตร์ค่ะอ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเราเรียนกันไปแล้วนะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร ดาวพุธใช่ไหมแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ดาวพฤหัสนะคะ หลายคนบอกว่าอาจารย์หายไปเป็นเดือนเลยนะคะ กว่าที่จะได้มาเรียนต่อในดาวพฤหัส อาจารย์ติดงานยุ่งมากจริง ๆ แต่ก็ไม่ลืมพวกเรานะคะว่ายังต้องเรียนกันต่อเนื่องต่อไปนะ จนกว่าจะจบจนถึงดาวมฤตยูอ่าอดทนรอกันหน่อยเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้ดาวที่เรามาเรียนเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีอ่ะคือนิยามของดาวพฤหัส นิยามดาว ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของครูบาอาจารย์ เป็นดาวแห่งสติ เป็นดาวแห่งปัญญา เป็นดาวแห่งนักเรียนรู้ ในเรื่องของนิยามเนี่ยก็คือดูปัญญา ดูบริสุทธิ์ ลายมืออาจจะอ่านยากหน่อยนะคะ ดูพฤหัส นี่ อันนี้คือนิยามนะคะ ดูปัญญา ดูบริสุทธิ์ ดูพฤหัส ดูปัญญาหมายถึงอะไร เรื่องของการเรียนรู้ ดูเรื่องของรักการพัฒนาตัวเองนะคะ ชอบเรียน ชอบเขียน ชอบอ่าน อ่า ที่บ้านของดาวพฤหัสเนี่ยเห็นกองหนังสือตั้งอยู่เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือบางบ้านนะ ถ้าเจ้าของบ้านเป็นดาวพฤหัสนะคะ ที่บอกว่าดูปัญญาเนี่ย นั่นหมายถึงที่บ้านอาจจะมีห้องสมุดประจำบ้านเลยก็ได้ มีตู้หนังสือใหญ่ๆ มีหอคลังความรู้เป็นของตัวเอง ชอบเข้าเรียน ชอบเข้าห้องสมุด เป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนดีเด่นนะคะ นั่งเนี่ยอาจจะตั้งแต่กลางห้องไปจนถึงหน้าห้องอ่าถ้าหน้าห้องจ๋าอาจจะเป็นดาวอาทิตย์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นดาวพฤหัสเนี่ยยังไงยังไงต้องไม่ขาดเรียนอ่าอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะคะ ลักษณะของการดูปัญญาเนี่ยจริงๆแล้วชอบเรียนรู้อยู่เนืองนิด อยู่เป็นเนืองเนืองอยู่สม่ำเสมอนี่เมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสอ่ะหยุดเรียนรู้นะคะ คนที่เป็นดาวพฤหัสนะไม่เกี่ยวกับคนเกิดวันพฤหัสนะคะทุกคน คนที่เป็นดาวพฤหัสเมื่อไหร่ที่หยุดเรียนรู้จะรู้สึกว่ายังไง รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าตัวเองโง่ลงก็ได้อ่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเท่าเมื่อวานก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ คนที่เป็นดาวพฤหัสถ้าเมื่อไหร่หยุดเรียนรู้จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะถอยหลังทันที อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเขานะ ไม่เกี่ยวกับว่ามันเป็นทางกายภาพหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นจริง อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะเออแต่มันเป็นความรู้สึกของเขาว่าถ้าเขาหยุดเรียนรู้จะทำให้เขาอะถอยหลังนะคะอ่าคนที่มีดาวพฤหัสเด่นเนี่ยลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือดูปัญญาเมื่อกี้นะก็คือจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าหาผู้ใหญ่ได้เก่งอ่าเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีบุคลิกลักษณะที่เป็นคนที่ดูมีปัญญาดูเป็นบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัยของตัวเองนะคะหรือชอบเรียนรู้กับผู้ใหญ่ชอบเข้าหาครูบาอาจารย์ชอบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอันนี้คือลักษณะเด่นของดาวพฤหัสนะหรือแม้กระทั่งชอบเล่นกับคนที่วัย วัยโตกว่าตัวเองอ่ะอ่าถ้าเป็นวัยเด็กกว่าก็ต้องเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่โตกว่าตัวถึงจะเข้ากันได้นะคะคนที่เป็นดาวพฤหัสส่วนใหญ่นะ อ่าจะเพื่อนน้อยนะคะจะเพื่อนน้อยเพราะไม่ค่อยชอบ คุยเล่นไม่ค่อยชอบคุยสนุกอ่าลักษณะบุคลิกอะไรต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดในส่วนของนิสัยแล้วกันอ่าตรงนี้ดูนิยามมันก่อนเนาะชอบพาออกนอกเรื่องนะคะความรู้เยอะใช่ไหมคล้ายๆดาวพฤหัสไหมอ่าต่อมาบริสุทธิ์หมายถึงอะไรดูบริสุทธิ์เนี่ยหมายถึงเอ่อเป็นคนที่ชอบมีรักษาคุณธรรมจริยธรรมนะคะชอบศึกษาหาความรู้ทั้งในศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ปกติทั่วไปและศาสตร์ที่เป็นศาสตร์เร้นลับก็ได้หรือศาสตร์ที่เอ่ออยู่ในหลักแต่ศาสตร์เร้นลับอย่างที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นความเชื่อที่งมงายนั้นไม่ใช่นะแต่ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างรองรับนะคะอย่างศาสนาต่างๆที่ตัวเองเคารพนับถือนะคะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยดูเป็นคนที่บริสุทธิ์ ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะคะชอบที่จะเป็นครูบาอาจารย์ชอบที่จะเป็นผู้ให้นะคะมีคุณธรรมประจำใจสูงนะคะอันนี้คือพฤหัสอ่าต่อมาค่ะ ประเภทของดาว ประเภทของดาว คนที่เข้ามาใหม่อาจจะงงว่าประเภทของดาวอาจารย์พูดถึงอะไรประเภทของดาวเนี่ย ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะพวกเราที่เรียนกันมาต่อเนื่องนะดาวประเภทของดาวมีสองประเภทนะคะคือดาวบาปเคราะห์แล้วก็ดาวศุภเคราะห์อ่าแต่ถ้าเป็นในสายของเอ่ออาจารย์โหนแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์เนี่ยจะแยกประเภทของดาวได้ละเอียดถี่กว่านี้อีกเยอะมากเลยนะอ่าดาวก๊กวิญญาณดาวก๊กโจรดาวก๊กเศรษฐีเอ่อเยอะเยอะมากนะคะแต่อันเนี้ยเราแยกกันแบบง่ายๆก่อนว่าเป็นประเภทของดาวบาปเคราะห์กับศุภเคราะห์ก่อนนะคะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยพูดก็รู้แล้วนะคะว่าอยู่ในส่วนของดาวศุภเคราะห์แน่ๆ ดาวศุภเคราะห์ให้ผลแบบอะไรก็ตามจะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องร้ายหรือเรื่องดีก็จะนิ่มนวลอ่อนโยนค่อยเป็นค่อยไปเป็นลำดับขั้นตอนนะคะอ่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องของการได้รับเลื่อนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ย จะไม่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือเลียแข้งเลียขาหรืออะไรที่มันดูผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่ๆสำหรับดาวพฤหัสถ้าจะเติบโตเนี่ยเติบโตด้วยความถูกต้องยุติธรรม เอ่อด้วยความสามารถของตัวเองจริงๆด้วยสติด้วยปัญญาโดยการไปสอบแข่งขันก็ได้นะคะเอ่อโดยเอาผลงานของตัวเองเนี่ยที่เราทำได้จริงๆอ่ะไปแลกเป็นของรางวัลไปแลกเป็นตำแหน่งงานเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราทำความดีทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาบางทีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมแบบดาวพฤหัสค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่เหมือนกับพระราหูนะ เอ่อหรือว่าดาวบาปพระเคราะห์นะถ้าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเติบโตแบบก้าวกระโดดก็มีไม่ใช่บอกว่าคนที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวจะต้องเลียแข้งเลียขาไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าความโดดเด่นความกล้าเป็นผู้นำ เอาง่ายๆดาวพฤหัสถ้าต้องถือไมค์แล้วออกไปหน้าเวทีเนี่ย ดาวพฤหัสอ่ะจะพูดกันในเชิงของแง่วิชาการหรือบางคนเลือกที่จะไม่กล้าขึ้นเวทีเลยก็ได้แต่นั่งทำงานเอกสารไปสอนในห้องหรือทำเฉพาะงานที่ตัวเองต้องทำตรงนั้นอ่ะอยู่บนโต๊ะนั่งอ่านหนังสือนั่งอ่านข้อสอบอะไรไปแต่ดาวอาทิตย์ไม่ดาวอาทิตย์จะจับไมค์แล้วก็ขึ้นเวทีเพื่อให้คนทั้งหลายอ่ะมองเห็นตัวเองให้ตัวเองอ่ะมีความโดดเด่นนะคะพอคนมองเห็นเป็นที่รู้จักมากเป็นที่นิยมชมชอบมาก มีเกียรติยศมีชื่อเสียงมากแน่นอนการได้รับการโปรโมทอ่ะมันจะไม่ใช่การโปรโมทแค่เพียงผลงานที่เขาทำบนโต๊ะละแต่มันเป็นโอ้โหสังคมแวดล้อมอ่ะให้ความสนใจการเติบโตของเขาเลยเป็นอะไรที่เหมือนขึ้นลิฟต์เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ขึ้นบันไดทีละขั้นอันนี้คือดาวอาทิตย์นะคะพระราหูก็คล้ายๆกันนะคะอ่าประมาณนี้เนาะทีนี้ เมื่อกี้ประเภทดาวต่อมาเพศดาวค่ะ ดาวก็มีเพศเหมือนกันดาวพฤหัสเป็นดาวฤาษีนะทุกคนเป็นดาวพระฤาษีพระฤาษีเนี่ยลักษณะก็คือเพศชายนะคะ เวลาผู้หญิงหลายๆคนใช้เอ่ออยากจะใช้เลขและใช้เลขห้าเยอะๆเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยลมความรู้สึกในรูปแบบของผู้หญิงลงไปเยอะเหมือนกันนะคะจะมีความนิ่งสุขุมนุ่มลึกตัดสินใจอะไรเนี่ยจะช้าแต่เมื่อก่อนถ้าเป็นแบบเวของผู้หญิงจริงๆจะเป็นดาวจันทร์ใช่ไหมเลขสองพอเป็นอันนั้นช้าเพราะอารมณ์มันแปรปรวน ดาวเพศหญิงอย่างเช่นเลขหกอย่างเงี้ยอ่าช้าเพราะอะไร อารมณ์อ่าอารมณ์เลขสี่ก็อารมณ์นะคะเพราะเป็นดาวธาตุน้ำด้วยแล้วก็เป็นดาวที่เอ่อเป็นเพศหญิงด้วยเป็นดาวธาตุน้ำด้วยแต่พอเป็นดาวพฤหัสเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยเป็นดาวเพศชายนะคะเวลาตัดสินใจเนี่ยช้าไหมช้าช้ากว่าดาวพระราหูช้ากว่าดาวพระอาทิตย์แน่ๆนะเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเพศชายที่มีลักษณะเป็นสุภเคราะห์แล้วแถมธาตุของเขาเนี่ยเป็นธาตุดินด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะจะตัดสินใจอะไรช้าเป็นขั้นเป็นตอนมีเหตุมีผลเอาความรู้ที่เกี่ยวข้องที่เคยอ่านมาที่เคยศึกษามาค่อยๆเรียบเรียงและตัดสินใจเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยตัดสินใจช้าค่ะสำหรับใครก็ตามอ่ะที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะโหปกติปูดปาดมากเลยตัดสินใจอะไรเร็วมาก นะคะอยากที่จะเบรกตัวเองไว้หน่อยต้องหาดาวพฤหัสมาใช้บ้างนะคะอ่าหรือบางทีเราโหแบบทำอะไรตามอารมณ์ตัดสินใจอะไรแบบเอ่อเร็วเกินไปนะคะบางทีมันเกิดการประมาทอ่าพลาดพลั้งอะไรได้ง่ายลองหาดาวพฤหัสมา balance ดูนะคะจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขุมรอบคอบแล้วก็เยือกเย็นมากขึ้นแต่ถ้าสมมุติใครเป็นฝั่งตรงข้ามเลย เป็นแบบดาวพฤหัสอยู่แล้วอ่าเราต้องพิจารณาดาวฝั่งตรงข้ามมาใช้บ้างนะเพื่อที่จะก่อให้เกิดความสมดุลในธาตุในร่างกายเรานะคะตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยลักษณะก็คือเป็นดาวเพศชายแต่เป็นเพศชายที่เป็นธาตุดินนะคะช้าอ่าใช้ใช้ความอะไรช้าแต่ชัวร์นี่คือนิยามเลยนะช้าแต่ชัวร์นะคะอ่าสี สีของดาวพฤหัสนะคะก็คือสีแสดสีส้ม อันนี้คือสีประจำของเขานะคะไม่ใช่ว่า เอ่อสีมงคลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่เป็นสีประจำดาวนะคะอ่าสีมงคลเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนึงนะ อ่าแต่อย่างง่ายๆก็คือว่าอ่าสีเวลาเราจะจับคู่ว่าสีไหนคู่กับสีไหนแล้วเป็นสีมงคลหรือเราเป็นดาวพฤหัสเนี่ยสีไหนที่เป็นมงคลกับเราอันนั้นเดี๋ยวต้องมาดูคู่ธาตุคู่มิตรคู่สมพลเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีนึงเนาะโอเคทีนี้ลักษณะนิสัยค่ะวันนี้พูดไปเยอะแล้วนะนิสัยดาวพฤหัส ลักษณะนิสัยอาจารย์คงไม่ต้องเขียนถ้าเอาเป็นเรื่องของ การแต่งกายอ่าง่ายๆดาวพฤหัสแต่งกายยังไงแต่งกายแบบ เอ่อสุภาพเรียบร้อยค่ะอ่าคนที่มีลักษณะเด่นๆนะลองไปมองคนในชีวิตเรานะคะเพื่อนที่ทำงานก็ได้คนในบ้านเราก็ได้อยู่ในบ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกันพี่น้องแต่งตัวไม่เหมือนกันนะคะ ลูกพ่อแม่เดียวกัน ใครที่เป็นดาวพฤหัสเนี่ยจะแต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดนะคะมิดชิดเลยนะถ้าไปโรงเรียนเนี่ยโหแบบ ชอบแต่งกายที่มันเป็นยูนิฟอร์มด้วยนะเออสำหรับดาวพฤหัสนะคะไม่ชอบอะไรที่มันแหวกแนวแปลกแตกต่างอะไรขนาดนั้นถ้าเป็นดาวพฤหัสเพียวๆนะอ่ากระดุมมีกี่เม็ดติดหมดอ่ารูปแบบการแต่งตัวเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆ กันในทุกๆวันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างดูสุภาพดูเรียบง่ายอ่าแต่งตัวง่ายๆนะคะอ่าแล้วก็จะไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไรฉูดฉาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โทนสีก็จะเรียบร้อยเลย อ่าสีที่ชอบเนี่ยก็พวกสีขาวสีครีมนะคะดาวพฤหัสเนี่ยสีขาวสีครีมสีที่มันดูแบบ สบายตานะคะอ่านี่คือดาวพฤหัส อ่าการแต่งตัวมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กหรือว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่เป็นต้นไปเนี่ยจะชอบอยู่ในกรอบ นะคะแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดอ่าทรงผมเนี่ยก็คือจะแต่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะทำให้มันดูสะอาดสะอ้านอ่ะอ่าเรียบร้อยผู้ชายก็จะเก็บทรงเก็บหนวดอะไรอย่างเงี้ยคือจะดูสะอาดสะอ้านไม่แฟชั่นนะคะไม่แฟชั่นดาวพฤหัส อ่าทรงแว่นส่วนใหญ่จะใส่ใส่แว่นถ้าเป็นดาวพฤหัสนะกรอบแว่นจะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะจะไม่ค่อยแตกต่างจะไม่มีลักษณะของวงกลมหกเหลี่ยมอะไรเงี้ยไม่มีสี่เหลี่ยมปกติธรรมดาเลยนะคะอ่า ต่อมาลักษณะนิสัยต่อมาก็คือดาวพฤหัสเนี่ยรอบคอบมากๆนะคะคือจะทำอะไรเนี่ยพยายามจะให้อยู่ในกรอบของสังคมกรอบของครอบครัวกรอบของผู้ใหญ่กรอบที่ตัวเองสร้างไว้จนบางทีอ่ะกำแพง ที่เราสร้างไว้เองต่างๆเนี่ยโอ้มันทำให้เราตัดสินใจอะไรช้าเหมือนกันเพราะคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะนานนะคะ ขาดการลงมือทำในหลายๆครั้งในหลายโอกาสมีโอกาสพลาดได้ง่าย นะคะจริงๆคนที่มีดาวพฤหัสเด่นๆต้องเพิ่มกำลังของดาวบาปพระเคราะห์เข้าไปนะคะตระกูลเลขสามก็ได้เลขหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เหมือนขยันขันแข็งกล้าลงมือทำมากขึ้นดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าคงแก่เรียนเรียนเยอะความรู้เยอะบางทีไม่กล้าลงมือทำนะคะอันนี้คือ อาจจะเป็นนิสัยเสียเล็กๆของดาวพฤหัสนะชอบเรียนแต่ไม่ชอบทำ ชอบอ่าน แต่ไม่ชอบ action นะคะเอออันนี้คือดาวพฤหัส อ่าประมาณนี้ก่อนในส่วนของลักษณะนิสัยของดาวพฤหัสนะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะในส่วนของการใช้จ่ายแล้วกันสำหรับดาวพฤหัสเนี่ยจะค่อนข้างใช้จ่ายอะไรตามความจำเป็นนะคะส่วนใหญ่จ่ายไปกับเรื่องของ basic need นะไม่ค่อยใช้อะไรที่มันเวอร์วังอลังการการอยู่ในบ้านสมมุติเขาจะซื้อบ้านก็จะซื้อแบบที่พอดีพอดีกับการใช้งานไม่ต้องอยู่บ้านหรูก็ได้นะดาวพฤหัสเอาแบบเรียบง่ายสบายๆการใช้งานรถอ่ะไม่ต้องรถยุโรปก็ได้ต่อให้ทำงานดีแค่ไหนก็ตามนะจริงๆอยากใช้แค่รถญี่ปุ่นเลยอ่าเอาที่มันแบบแค่ใช้เน้นคำว่าอะไรดาวพฤหัสคำว่าปลอดภัยนั่นเองก็คือคำว่าอยู่ในกรอบ การอยู่ในกรอบคือเท่ากับปลอดภัย ของดาวพฤหัส อืม เน้นอะไรที่มันสมถะ สมถะสบาย ง่ายๆ อันนี้คือลักษณะของดาวพฤหัสค่ะที่วันนี้เรามาเรียนรู้กัน อ่าไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วใครมีคำถามสำหรับดาวพฤหัสข้ออื่นทักมานะคะอย่าลืมนะคะเวลาเราจะหาดาวมาใช้เนี่ยถ้าเราเป็นในลักษณะของดาวพฤหัสอยู่แล้ว ไม่ต้องเน้นใช้ดาวพฤหัสแล้วนะ เออไม่ใช่ว่าใช้ดาวพฤหัสแล้วจะกลายเป็นห้าห้าห้าหัวเราะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเข้าใจผิดนะอันนี้หรือคิดมากอยู่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรคิดมากคิดช้ารอบคอบอยู่แล้วใส่ดาวพฤหัสเข้าไปเนี่ยยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ก็ไม่ได้นะคะกลัวการลงมือทำนะคะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นฝั่งตรงข้ามเราเป็นบาปพระเคราะห์เยอะเราเร็วเกินเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ค่อยหาดาวพฤหัสมาใช้อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องของดาวเสาร์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้หรือใครสนใจที่จะเรียนในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยที่อาจารย์กำลังจะเปิดสอนในเดือนธันวาก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้เลยนะคะเอ่อครั้งนี้เราจะเรียนสดเราจะมาเจอตัวกันจะเรียนทั้งหมดสองวันนะคะเรียนในแบบที่ว่าเราสามารถจะพยากรณ์ดวงชะตาให้กับตัวเองได้ อ่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราสามารถช่วยเหลือคนในครอบครัวของเราได้นะคะอ่า ไม่ใช่ว่าฟังแค่ในเขาเรียกว่าอะไรในคลิป อาจารย์ต่างๆมาทายกันใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาละเราสามารถดูดวงตัวเองได้แบบรายวันเลยนะคะแล้วก็สามารถคาดเดาอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นด้วยตัวเองได้นะคะวางแผนตัวเองได้เราจะลงทุนทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเอออุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นตอนไหนไหมคนในครอบครัวจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพไหมเออลูกฉันจะสอบได้ไหม มาเรียนรู้ทำความเข้าใจด้วยตัวเองใช้เวลาตรงนี้แค่สองวันนะคะที่อาจารย์จะเปิดสอนสองวันนี้เราเรียนกันแบบเจอตัวมีคำถามมีอะไรจะได้ถามกันได้แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดทำกันในห้องเรียนด้วยเอ่อ เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะของวันเสาร์และวันอาทิตย์ในช่วงเดือนธันวานะคะใครสนใจติดต่อสอบถามมาที่ ไลน์ โอ เอ ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะมีแอดมินช่วยตอบให้นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ